ลุ้นรีเทิร์น อั้มเปิดใจครั้งแรก เคลียร์ซีนหวาน กระซิบข้างหูไฮโซพก แย้มจัดทริปกาวใจ ได้มาเจอตัวซุปตาสาวอย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อครับ งานนี้ครับผู้สื่อข่าวเลยขอสัมภาษณ์เปิดใจครั้งแรก หลังมีภาพร่วมเฟรมกันกับไฮโซพกประธานวงพรประภา อดีตคนรักในงานวันเกิดของแหวนแหวนปวลิสา รวมถึงมีคลิปวิดีโอช่วงที่ฝ่ายชายร้องเพลง มันคือความรักให้ฝ่ายหญิงเหมือนเป็นการร้องง้อขอคืนดีจริงหรือไม่ ถามถึงเรื่องความรักตกลงตอนนี้สถานะเป็นอย่างไร อั้มบอกว่าก็เป็นเหมือนเดิมค่ะเรื่อยๆค่ะ กลับมาคุยกันแล้วไหม ก็คุยกันมากขึ้นดีกว่า เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทางคุณพกกลับมาง้อหรือเปล่า ไม่ง้อค่ะ จริงๆแล้วที่เลิกคุยกันไป ก็ยังคุยโทรศัพท์กันอยู่บ้าง มีข้อความกันอยู่บ้าง ช่วงนี้เป็นวันเกิดเพื่อน ต้องไปซื้อของขวัญวันเกิดเพื่อน ก็เลยต้องออกไปข้างนอก ผู้สื่อข่าวถามว่าที่มีภาพออกไปซื้อของกันใช่ไหม อั้มพยักหน้าครับ กับพี่พกกลับมาครั้งนี้ยังไง อั้มบอกว่ากลับมาคุยกันเป็นเพื่อนกันไปก่อน เพราะว่าเราไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ความคิดไม่เหมือนกัน การใช้ชีวิตไม่เหมือนกันเลย เราไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ก็ต้องค่อยๆ มีการปรับอะไรกันไหม อั้มบอกว่ายังไม่ได้ปรับอะไรกันเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกัน แต่ก็ลองดูค่ะ เพราะว่าบางทีเจอคนเหมือนกันมากๆ ก็ทะเลาะกัน ลองไม่เหมือนกันดู แต่ไม่เหมือนเลย เรียกว่าเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าเผื่อใจอีกครั้งดีกว่า แต่เราก็ให้เป็นคุณพกอยู่หรือเปล่า อั้มบอกว่าคุยค่ะ คือคุย คุยปกติ แฟนๆลุ้นคู่เรา อั้มบอกว่ายังไม่ได้กลับมาคุยกันขนาดนั้น แต่ว่าก็คุยกันมากขึ้นดีกว่า ไปข้างนอกกันมากขึ้น ภายในอาทิตย์นี้ก็ได้ไปข้างนอกกันมากขึ้น หลายคนลุ้นเรื่องการรีเทิร์น อั้มบอกว่าก็ค่อยๆดูกันไปดีกว่า เข้าใจกันมากขึ้นไหม ผู้สื่อข่าวถามครับ อั้มบอกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจกันค่ะ อั้มพัชราภาเธอยิ้มครับ แล้วบอกว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆ ต้องใช้เวลา ไม่มีใครผิดใครถูกเลยค่ะ แต่ว่าเราชอบไม่เหมือนกัน กลับมาตาม follow ไอ จี กันไหม ไม่ค่ะ เดี๋ยวกลัวมีปัญหาอีก บางทีเราเลิกตามไปเราเห็นเราเสียใจ เราก็ไม่อยากเห็น เขาไปไหนมาไหนยังบอกเรา ไม่ได้มีปัญหาเรื่องไม่บอกนะ เพราะชีวิตสังคมเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว งานแหวนแหวนเหมือนเขาร้องเพลงบอกรักเรา เขาชอบร้องเพลงอยู่แล้ว ไม่ได้ร้องเพลงบอกรักอั้มเลย เขาแค่ชอบร้อง แล้วจังหวะกระซิบข้างหู อั้มบอกว่าเขาพูดอะไรยังไม่รู้เลยเมื่อวาน หลายคนลุ้นรีเทิร์นเพราะมีซีนหวานเยอะ อั้มบอกว่าจริงๆไม่มีอะไร เขาก็แค่ร้องเพลงเดียว เพื่อนๆในงานมีแซวเราไหม ไม่มีใครแซวเลยค่ะ แล้วมีใครเป็นกาวใจหรือคนกลางไหม อั้มบอกว่าไม่มีเลยค่ะ เพราะตอนนี้เราคุยกันมากขึ้น เจอกันมากขึ้นจากในอาทิตย์นี้ หลังจากนี้จะมีทริปไปไหนด้วยกันไหม ก็คงมีเรื่อยๆ ยังไม่สามารถไปไหนกันได้นักข่าวถามครับ อั้มบอกว่าจริงๆก็ต้องไปเพราะครั้งที่แล้วที่ plan ไปเขาจองเรือจองที่พักไว้แล้วแค่เลื่อนไปโชคดีเลื่อนได้ก็อาจจะต้องซ่อมไปอั้มพัชราภาเธอยิ้มครับ ตอนนี้ยังติดขัดอะไรในตัวพกที่เรายังไม่เปิดตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อั้มบอกว่าไม่ได้ติดขัดแต่เราไม่เหมือนกันอธิบายไม่ถูกไม่รู้คนเข้าใจหรือเปล่าชอบทานก็ไม่เหมือนกันอั้มเป็นคนทานยากแล้วอั้มชอบอยู่บ้านคือเราไม่เหมือนกันก็ต้องใช้เวลา ต้องดูกันยาวกว่าครั้งที่แล้วไหมจริงๆอั้มไม่ได้อยากจะเปิดเลยเพราะที่ผ่านมาอั้มก็มีคนคุยแต่อั้มไม่ได้เปิดเพราะเปิดไปเดี๋ยวมันก็พังและมันก็พังจริงๆเราก็ไม่ได้สนใจอะไร เราเปิดโอกาสให้หนุ่มคนอื่นด้วยไหมหรือให้พกคนเดียว อั้มยังไม่เจอใครค่ะรอให้เจอใครก่อนเนาะส่วนถ้ามีคนเข้ามาเราก็ไม่รู้เพราะตอนนี้อั้มก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นมีใครช่วยอั้มได้บ้าง คือเราลองคุยกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าก็ลองดูแต่ยังไม่ได้มีการปรับอะไรนะค่อยๆไปก่อนรอดูค่ะ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเธอครับอย่างซุปตาสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อครับ ที่ได้มาเปิดใจครั้งแรกครับเคลียร์ซีนหวานกระซิบข้างหูกับไฮโซโพกครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบ